โอ้ยโอ้ยชีวิตชีวิตกูไม่ติดผู้เพราะกูมีความคิดสมองกูมีรอยอยักและกูยังห่วงใหญ่สสงารพ่อแม่ม,ม,มบ้างกัมึงนั่งติดผู้ติดผู้น้อง้าน้องคะเรียนให้จบก่อนดีไหมถ้าคิดจะแรก ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำแล้วมึงจะให้กูทำยังไงของของของมันหอยกัหอยของมันมันใช่หอยของกูไมละกูจะสอนอยังไงล่ะโทษสารเร่งโตในอาหารเพราะเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัยห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ท้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเพราะกุสั่งสอนแล้วมันไม่จำโฮอร์โมนพลุกพลาดเพราะโดนสารเร่งโตหนูอยากมีผัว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 นูอยากมีผัวอยากจะฝากถึงผู้หญิงว่าอย่าทำตัวง่ายเพราะมันจะดูไม่มีค่า ในใสายตาผู้ชายอย่าทำตัวด้านวิ่งไล่ตามผู้ชายผู้ชายแม่งก็ยิ่งยิงยิ่ง,งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้นผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทางที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ควางทิ้งผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเองจะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำแล้วมึงจะให้กูทำยังไงของของของมันหอยกัหอยของมันมันใช่หอยของกูเมื่อกูจะสอนอยังไงล่ะโทษสารเร่งโตในอาหารพอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัยห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ข้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำมันอยามีผัวมันอยามีผัวมันอยามีผัวมันอยากมีผัว,วโฮ์โมนผุผ่านพระดอนสาร์เร่งต่อหนูอยากมีผัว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 อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่าอย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในใสายตาผู้ชาย